สามสี่
โอ้ อันนี้ไอ้บัวขาวบอกพี่น้อง โอ้ยกินข้าว
ไปเลย
กินข้าวได้ไอ้บัวขาว อุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น ปาด แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับไปทอดครับ
โอ้ ปาดโอ้ยใจบุญพร้อมมาเนี่ยไอ้บัวขาว ทั้งกำใหญ่ทั้งใจบุญพี่น้องเอ้ย ใจบุญอีหลี
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง
มื้อเที่ยงเนาะ
อ่าน เรียบร้อย
กินพร้อมแจกพร้อม
ไก่เราอาจจะเหนียวไปหน่อยนะเขาทอดมาจากในเมือง
ถ่ายอยู่ด้วยนี่ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ไม่นี่เขาติดตามคุณบัวขาวกลับไปในสำโรงทาบด้วยเนี่ย
<laughs> โอ้ไป
อยู่แล้ว
โอ้โห โอ้คนขี่ขั้นนี้ครับมาโอ้ยเท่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  อย่างเท่เลย